โอเคครับ ก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง EarthETC ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา showcase นะครับท่าเทรดนะครับกำไร สามจุดเจ็ด RR นะครับ แล้วก็มี ที พี Stop Loss ที่ชัดเจนนะครับทำซ้ำได้และที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือเป็นจังหวะที่ buy ทองเนี่ยตอนแนวต้านด้วย มีวิธีคิดยังไง มีหลักในการเข้ายังไง มองเห็นภาพยังไง แล้วถ้าเกิดนำไปปรับใช้ไปปรับใช้ยังไงนะครับ ก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องมาดูนะครับออเดอร์ที่เข้านะครับของผมก่อนนะครับ อันเนี้ยคือออเดอร์ที่ผมเนี่ยเก็บ ที พี ไปเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวโชว์ตรงนี้นิดนึงนะครับอ่ะแล้วเราลองมาดูคลิปวิดีโอนะครับที่ผมเนี่ยจะอัดหน้าจอจากโทรศัพท์นะครับ โดยออเดอร์นี้เนี่ยนะครับจะเป็นจังหวะนะครับที่ผมเนี่ยนะครับเข้าในชุดที่กราฟเนี่ยนะครับมีการเกิดสถานะที่เราเรียกว่าการเบรกเส้นกดนะครับ ซึ่งการเบรกเส้นกดเนี่ยมันคือจุดตรงนี้ครับ นี่จุดบริเวณโซนนี้เลยครับ ก็คือโซน สามหนึ่งเก้าแปด สามหนึ่งเก้าเก้า เนี่ยแหละนะครับ ใน time frame นะครับ ก็คือ เอช หนึ่ง นะครับ ซึ่ง ที พี ที่ผมเก็บนะครับ ผมเก็บ ที พี ที่ประมาณโซนนี้ฮะ เนี่ยประมาณโซน สามสองสามสาม เนี่ยโดยประมาณนะฮะ อ่ะ ประมาณเนี้ยประมาณ สามสองสามสาม สามห้า นะครับ ซึ่งก็ดูในออเดอร์กำไรเนาะ แล้วก็ stop loss เนี่ยนะครับ ก็คือ หนึ่งพัน point นะครับ ก็เล่นแค่นี้ครับ ประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน point เนาะนะครับ ซึ่งอ่ะถ้าเกิดว่าเราลองมาดูจากโครงสร้างเนี่ย ก่อนอื่นเนี่ย step นะครับ ในการดูว่าเราจะเล่นแบบ break out เนี่ย เราจะเล่นยังไง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลาเทรดเนี่ย ควรจะเป็น run trend หรือ trend follow หรือควรจะเป็น day trade เนี่ย ต้องดูก่อนว่าบริบทของเทรนเนี่ย ในตัวตลาดทองคำเนี่ย มันเป็นเทรนอะไรเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูจากโครงสร้างชุดนี้เนี่ย ราคาเนี่ย มันมีการเคลื่อนที่เป็น movement ของการเกิดรูปแบบที่เราใช้คำว่าน้องเขาอะเคลื่อนที่ใน movement ของตลาดที่เป็น downtrend เสร็จแล้วนะครับก็คือตัวบริเวณชุดของราคาที่มันเป็น downtrend นะครับ ถ้าเกิดว่าเราลองไปดูในระดับ time frame สัก เอ็ม สามสิบ นะครับ แล้วก็เราเนี่ยนะครับลองพอตนะครับจุดที่มันเป็น low ตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยจุดที่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับมันเกิดสถานะนะครับที่เรียกว่า oversold เนาะแล้วก็ตัว Sto เนี่ยนะครับก็มีการเกิด oversold เนี่ยราคาเนี่ยก็ได้มีการขึ้นนะครับในลักษณะที่มันเป็นการขึ้นแบบโมเมนตัมเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับตัวของกราฟของเขาเนี่ยราคาเนี่ยก็มีการทะลุแนวต้านตรงนี้ถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมันมีการทะลุแนวต้านตรงนี้เนี่ย พฤติกรรมของราคาเนี่ยก็มักจะเคลื่อนที่นะครับไปถึงนะครับชุดของเป้าหมายถัดไปก็คือแนวต้านถัดไปนะครับ ซึ่งแนวต้านถัดไปของเขานะครับก็คือตรงนี้ นะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าจุด supply ตรงเนี้ยเราสามารถนะครับที่จะมองว่าน้องเขาเนี่ยเป็นลักษณะของการเกิดรูปแบบเนี่ยที่เป็นแนวต้านได้นะครับอ่ะการเกิดรูปแบบที่เป็นแนวต้านได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราลองดูเนี่ยมันก็จะมี gap นะครับในการเคลื่อนที่นะครับจากการที่น้องเขานะครับมีการเบรกแนวต้านนะครับ จนถึงแนวต้านของเขาเนี่ยประมาณ สี่พัน point นะครับแต่พอราคาเนี่ยมันเบรกเส้นกดใช่ไหมเราลองไปดูใน time frame เล็กลงนะ ผมก็รอให้น้องเขาเบรกไปก่อนเลยครับ รอให้น้องเขาเบรกไปก่อนเลย คือถ้าจะเบรกก็เบรกไปเลยนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็เห็นว่าบริเวณโซน ราคาเนี่ย สามหนึ่งเก้าแปด เนี่ย ถ้าเกิดมัน retest ลงมาเนี่ย ผมจะกด buy และผมจะ buy ไว้สองล็อตนะครับ แล้วก็วาง stop loss เนี่ยหลุด demand ตรงชุดนี้นะครับ ก็คือ เฉลี่ยเนี่ย calculate แล้วเนี่ยประมาณพัน point พอดีนะครับ แล้วก็เก็บ ที พี เนี่ยไปทั้งหมดนะครับ ก็คือ สามพันเจ็ดร้อย point ต่อหนึ่งล็อต กด สอง ไม้ก็รวมกันประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย เจ็ดพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นหลักการในการใช้ซ้ำได้นะครับทำไมถึงไม่กล้าถือต่อนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะถือต่อเนี่ยนะครับ ควรจะรอให้ตลาดเนี่ยมีการฟอร์มตัวว่าเทรนด์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงก่อน ซึ่งในภาพนี้เราจะลองสังเกตดูว่ามันยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงขนาดนั้น ใช่ มันเหมือนจะเกิด change of character ครับ แต่ว่ามันต้องรอให้เบรกแรงๆแบบนี้ไปก่อน แล้วค่อยหาจังหวะในการ follow เพื่อถือในการ run trend เนาะ มันอาจจะมองเป็น sideway เพื่อลงต่อก็ได้นะครับ หนึ่งครับ เทรนด์ ดูทรงแล้วเหมือนจะเป็น sideway ยังไม่เห็นว่ามันเป็น up trend มันลงมาก่อนแหละ แล้วก็เหมือนทำฟอร์ม sideway break เก็บที่แนวต้านถัดไป ไม่เน้นถือข้ามวันหรือข้ามสัปดาห์ เพราะถ้าถือข้ามวันหรือข้ามสัปดาห์ ด้วยเทรนนี่ไม่ชัดก็มีโอกาสที่จะโดนหน้าทุน Breakout Retest Buy กำไรทั้งหมดประมาณ สามจุดเจ็ด RR ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่อง EarthETC ด้วยนะครับ สวัสดีครับ